จุดธูปเทียนบูชาพระครับเรียนเชิญทุกท่านประนมมือนะครับ ตั้งใจกราบพระพร้อมกันนะครับกราบ กราบ กราบ กับเรียนเชิญทุกท่านนะครับตั้งใจสวดมนต์บูชาพระพร้อมกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
มัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลัง วิโส
ภัตตานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ นิพพานายะจะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร กับของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ภัตตาหาร กับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ
ครับในโอกาสนี้เรียนเชิญท่านนายกเราบอกเรานะครับ ก็เป็นสิริมงคลนะครับเรียนเชิญเลยนะครับผู้ที่เกิดเดือนนี้ด้วยนะครับ พร้อมหรือยังครับ
เอาพร้อมแล้วก็หยิบ
พร้อมแล้วหยิบไทยธรรมนะครับ
หยิบขึ้นมา
ประเคนพร้อมๆกันนะครับ สา ครับเรียนเชิญกลับที่นั่งเดิม
พอท่านได้ป่วย ก็ขอให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บเป็นมิ่งขวัญของพวกเราสืบไปในอนาคต ต่อจากนี้ก็ขอให้ท่านทั้งหลายเตรียมตัวเตรียมใจ ให้พร้อม ที่จะใส่บาตร
นะครับที่จะร่วมปั่นจักรยาน นะครับ Bike for Dad นะครับจะปั่นจาก ที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามนี้ปั่นไปถึงยุวพุทธนะครับปั่นไปถึงยุวพุทธแล้วเลี้ยวกลับมาจากยุวพุทธนะครับเข้าคันทรีการ์เด้นนะครับแล้วก็จะปั่นมานะครับที่ วัดกลางคลองสามที่เราจัดงานกันทีมงาน จักรยานก็จะนะครับจะถวายพานพุ่มนะครับจะวางพานพุ่มนะครับจะวางพานพุ่ม ที่เวทีอันทรงเกียรติที่วัดกลางคลองสาม และในวันนั้นนะครับนอกจาก วางพานพุ่มแล้วนอกจากชมกิจกรรมแล้วนะครับก็จะมีกีฬานะครับกี
บอกเรานะครับ ก็เป็นสิริมงคลนะครับเรียนเชิญเลยนะครับผู้ที่เกิดเดือนนี้ด้วยนะครับ พร้อมหรือยังครับ
เอาพร้อมแล้วก็หยิบ
พร้อมแล้วหยิบไทยธรรมนะครับ
หยิบขึ้นมา
ประเคนพร้อมๆกันนะครับ สา ครับเรียนเชิญกลับที่นั่งเดิม
เพราะท่านได้ป่วย ก็ขอให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บเป็นมิ่งขวัญของพวกเราสืบไปในอนาคต ต่อจากนี้ก็ขอให้ท่านทั้งหลายเตรียมตัวเตรียมใจ ให้พร้อม ที่จะใส่บาตร
ธงชาติครับ นะครับที่จะร่วมปั่นจักรยาน นะครับ Bike for Dad นะครับจะปั่นจาก ที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามนี้ปั่นไปถึงยุวพุทธนะครับปั่นไปถึงยุวพุทธแล้วเลี้ยวกลับมาจากยุวพุทธนะครับเข้าคันทรีการ์เด้นนะครับแล้วก็จะปั่นมานะครับที่ วัดกลางคลองสามที่เราจัดงานกันทีมงาน จักรยานก็จะนะครับจะถวายพานพุ่มนะครับจะวางพานพุ่มนะครับจะวางพานพุ่ม ที่เวทีอันทรงเกียรติที่วัดกลางคลองสาม และในวันนั้นนะครับนอกจาก วางพานพุ่มแล้วนอกจากชมกิจกรรมแล้วนะครับก็จะมีกีฬานะครับกีฬาชายก็ไม่เชิญนะครับมีทีมชาติมาด้วย ลองไปดูกันในวันนั้น นะครับแต่คู่ชิงแชมป์จะอยู่คู่จากวางพานพุ่มไปแล้วนะครับ ก็จะ ชิงแชมป์พร้อมกับดนตรีที่เล่นบนเวทีใหญ่นั้น ก็มาชมมาดูกันนะครับความมันในวันนั้น นะครับความสนุกสนาน นะครับระลึกถึงองค์พ่อด้วยไปไปไปเดี๋ยวก็ให้เสร็จนี่ก่อน นะครับ อย่างเช่นวันเกิดในวันนี้ นะครับวันเกิดในวันนี้ใน
มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
ไปนะลำดับต่อไปนะ
จะเป็นอบตตัวอย่าง ที่จะสร้างหนทางอันยิ่งใหญ่ ให้เศรษฐกิจคู่ไปกับจิตใจ สว่างสว่างสว่างสวัยด้วยปณิธาน เราคืออบตคลองสามหรือชื่อนามก้องไปทั่วโลกา ทันสมัยใช้ไอทีพัฒนา ตำบลคลองสามจึงก้าวหน้ากว่าที่ใด อบตจะรู้รักสามัคคี ที่ผู้ทำแต่คืออบตคลองสามหรือชื่อนามก้องไปทั่วโลกา ทันสมัยใช้ไอทีพัฒนา ตำบลคลองสามจึงก้าวหน้ากว่าที่ใด มีมากน้อยสักเพียงไหน จะก้าวไปด้วยหัวใจอันหาญกล้า ดังตะวันโคจรข้ามขอบฟ้า จะเร่งรัด พัฒนาให้เจริญ เราคืออบต.คลองสามขึ้นชื่อนามท่องไปผู้ทำแต่สิ่งดีทุกสถานจะรักเกียรติศักดิ์ศรีตลอดกาล ด้วยวิญญาณของยอดรักพัฒนา อุปสรรคมีมากน้อยสักเพียงไหน จะก้าวไปด้วยหัวใจอันหาญกล้า ดังตะวันโคจรข้ามขอบฟ้า จะเร่งรัดพัฒนาให้เจริญ คืออบต.คลองสาม
ท่านรองปลัดนะครับท่านรองเพียงดาวบุญเกลี้ยง นะครับตามด้วยคุณกิตนะพยัคฆ์ใหม่เรียกมาเลยนะครับ ตามด้วยคุณไพจิตรนินสาย คุณสุภานีเทพรอด ต่อจากว่ามาเลยนะครับ คุณแอนนะครับมั่งมีสินนะครับชื่ออ่านไม่ไม่ยากนะ ต่อไปนะครับ คุณสำราญตระกูลสุรนนท์ คุณจรูนเสงบางอย่างมาไหมครับคุณจรูนเสงบางอย่างมาไหม รถขยะ คุณมงคลเถื่อนจวงมาไหม
ขอให้สมความปรารถนาคิดเงินก็ขอให้เงินคิดทองขอให้ทองใครที่ราชการก็ขอให้ไปสู่สู่ราชการใครที่ทำงานค้าขึ้นก็ขอให้ค้าขึ้นกำไรงามร่ำรวยเป็นเศรษฐีกันทุกทุกคนครับ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. อ่า ครับขอให้ความสุขมากๆอ้าวยังไม่ดังอีกอีกโอเคครับ หนึ่งสองสามเราดีพอ เรามีชีวิตอยู่ เราทำได้ ไม่ดัง ไม่ดังเลย แล้วหันจ้องหน้าหาหวากัน เอาอีก อันนี้สอง เอาตอนนี้เอาดังๆเลย เอาดังๆเลยนะ ตะโกนออกไป ให้เพื่อนเขาเห็นแล้วก็จ้องหน้าเพื่อนด้วย ว่าเราทำได้เรามีความดีในตัวเองเอาหนึ่งสองสาม เอา เอาเลย อ้าวกอดกันสโตกสโตกน้อยรักกันรักกันรักกันเรา เรารักกันเรารักกันเรารักกันอ่า เรารักกันเรา
เดี๋ยวขอชูมือสูงๆด้วยนะคะ
อ้าวยกมือขึ้นโอเค
ค้างไว้ก่อนนะคะ กดลงต่ำ โอเคค่ะ
อ่า
ทำไปเรื่อยทำไปเรื่อย ไปเลยค่ะ ไปเลย
เยอะๆเออโอเคพอ